ตะวักกัลแปลว่าอะไร แปลให้ฟังแล้วเมื่อกี้ตะวักกัล มอบหมายเพราะงั้นคนที่เป็นมุมินเนี่ยในชีวิตของเขาต้องมีตะวักกัลเป็นหนึ่งในลักษณะของมุมินของผู้ศรัทธา ตะวักกัลมอบหมายต่ออัลลอฮ์อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะมอบหมาย คือ เรื่องของการมอบหมายเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยสามอย่าง หนึ่งทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดสองขอดุอา สามมอบหมายตะวักกัลอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอ่ะพอพูดถึงเรื่องทำทำไมอ่ะ เพราะ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนก่อนจะตะวักกัล ไม่ใช่ตะวักกัลโดยไม่ทำ ไม่ทำให้ดีตะวักกัลมอบอย่างเดียวได้ไหม อ๋อเหรอรถนี่มันอยู่คอกแคกคอกแคกไอ้ช่วงล่างมันนี่ นะไอ้ไรมันจะหลุดไม่หลุดโอ้ยออกต่างจังหวัดตะวักกัล ทำดีอย่าง หรือมันไม่มีรถคันนี้แล้วมันจำเป็นต้องไปไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยอะไรก็ขับแบบ ระวังสิเพราะช่วงล่างมันไม่ดีใช่ไหม มันเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดหรือรถมันดีก็เถอะช่วงล่างคุณทำมันเนียบเลย ช่วงล่างทำมาเนียบเลยดอกตะวักกันจะตะวักกันประมาท ได้ไหม ประมาทก็ขับก็ไปสิสองร้อยเออ สองร้อยไม่เบรกอะไรนะข่าวอะไร เออ นั่นเขา แล้วเราอะ ตะวักกันอ้าวไม่เชื่อใจอัลลอฮ์เหรอ เชื่อไหม เชื่อคือเราน่ะพูดถึงเรื่องของอัลลอฮ์แต่เราไม่พูดถึงเรื่องเราหน้าที่เราคืออะไรเหมือนอย่างเนี้ยที่ผมบอกว่าคนแก่คนเฒ่าบางคนเนี่ย อัลลอฮ์นะ เกรงใจลูกเกรงใจหลานเกรงใจ เกรงใจพอเจ็บไข้ได้ป่วยนี่จ้องอยู่คนเนี้ย ยาหงยาหอมยาอะไรต่ออะไรเก็บมากินอะไรไม่บอกไม่บอกเกรงใจลูก ใช่ไหม อืมพอไปหาหมอไปไม่เอาไม่เอา อัลลอฮ์ให้เป็นก็เป็นอัลลอฮ์ให้ตายก็ตายอัลลอฮ์ให้หายก็หาย ตะวักกันละตะวักกัน ถามว่าตะวักกันอย่างนี้นะถูกไหม ฮะ อ้าวทำไมล่ะอัลลอฮ์ให้หายไม่ได้เหรอ ได้ แล้วก็ทำไมก็ตะวักกันสิ ให้เป็นมะเร็งก็ตะวักกันสิ เป็นอะไรอ่ะ คือเราพูดถึงเรื่องของอัลลอฮ์แต่เราไม่พูดถึงเรื่องของเรา หน้าที่ของเราคืออะไรเจ็บไข้ได้ป่วยคือ ต้องรักษาต้องรักษาก่อน เมื่อเราทำอย่างดีที่สุดแล้วหน้าที่ของเราคือรักษานะ ไม่ใช่ตะวักกันโดยไม่รักษาไม่ใช่ รักษาก่อนทำให้ดีที่สุดก่อนเสร็จแล้ว ตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เป็นหรือจะให้ตายมอบหมายต่ออัลลอฮ์เอาได้เวลากินยาได้เวลากินอาหารได้เวลาแล้วก็ ตะวักกันตอนนี้ถ้าพวกเราไม่เข้าใจหลัก มันกระโดดข้ามขั้นไปตะวักกัน ตะวักกันไปนู่นนะสามเดือนสี่เดือนเป็นยังไงอ่ะลูกเมียทำไงอ่ะ อัลลอฮ์เลี้ยง ฮะ มันเรื่องของใครเนี่ยเวลาไปขอลูกสาวเขารับปากรับคำว่าจะเลี้ยงดูอย่างดีพอเอามาเป็นเมียเสร็จแล้ว อัลลอฮ์เลี้ยง พวกเราน่ะมักจะกระโดดข้ามขั้นไปพูดถึงเรื่องของอัลลอฮ์แล้วก็เรื่องของเราอ่ะหน้าที่เราอ่ะ หน้าที่เราคือต้องดูแลเลี้ยงดูเพราะงั้นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วตะวักกันไม่ใช่ไม่ทำโยนให้อัลลอฮ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าใจผิด เห็นไหม มอบหมาย จริงชีวิตของคนที่เป็นมุมินอย่างที่ว่าเนี่ยอัลลอฮ์บอกหนึ่งในลักษณะของมุมินคืออะไรวะอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน พวกเขามอบหมายต่อองค์อภิบาลของพวกเขา ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอดุอาที่ผมบอกว่าสามอย่างเนี่ยมันอยู่ด้วยกันหนึ่งทำ สองดุอาสาม มอบหมาย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เอาทำก่อนทำ แล้วก็ขอดุอาขอโดยไม่ทำ หรือทำโดยไม่ขอโดยไม่มอบหมายอ่าไม่นั่นนั่นไม่ใช่ลักษณะของผู้ศรัทธาเพราะลักษณะของผู้ศรัทธาต้อง ต้องมอบหมายปัญหาก็คือ ขอโดยไม่ทำเป็นยังไงขอโดยไม่ทำ มุสลิมทุกคนขอทุกคนแหละ ถ้าอ่านอัลฮัมนะ ขอไหม ขอเพราะอัลฮัมนั่นแหละคือดูอาแหละอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดนำเราสู่ทางตรงโดยเถิด ดูอาไหมเนี่ย ขอไหมขอขอแล้วทำไหม เอาทำยังไงอ่ะ ขอทางตรงอ่ะแล้วทำยังไง ก็ต้องดิ้นรนขวนขวายศึกษา หาทางตรง อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนใครนะ อัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนใครหรอกฮัตตายุฆอยยิรูมาบิอัมฟุซิฮิมจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองซะก่อน